คำพูดอมตะที่ว่าเวลาและสายน้ำไม่เคยหวนกลับ อาจจะใช้ไม่ได้แล้วสำหรับโลกวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เพราะมีนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถคิดค้นนวัตกรรมทำให้เวลาหมุนย้อนกลับย้อนวัยของมนุษย์ได้อย่างที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน
เราก็ไม่เคยคิดหรอกครับว่า เราจะสามารถย้อนวัยได้ จนกระทั่ง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ เรื่องของเทโลเมียร์ เมื่อ 14 ปีที่แล้ว ย้อนวัยที่คือกลับให้มันมีเป็นหนุ่มเป็นสาว และแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ย้อนวัย แบบสุขภาพดีขึ้นด้วย
กว่า 40 ปีแล้วที่ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ได้ศึกษาวิจัยถึงความมหัศจรรย์ของมังคุด และศักยภาพอันสูงล้ำของสารสกัดมังคุดที่เรียกว่า GM1 ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และจัดการกับเชื้อมะเร็งได้เป็นอย่างดี จากนั้นทำการเสริมฤทธิ์ด้วยสารสกัดจากพืชกินได้อีก 4 ชนิดคือ ฝรั่ง ถั่วเหลือง งาดำ และบัวบก จนได้นวัตกรรมที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน กระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น และถูกนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย HIV และผู้ป่วยมะเร็งสำเร็จมาแล้วนับพันราย
นวัตกรรมของเรามันกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่า Killer T cell เนี่ยคือเซลล์อัศวินเลยนะ มันไปจัดการกับเซลล์ที่มีปัญหา เซลล์ติดเชื้อ เซลล์ที่เป็นมะเร็ง โดยไม่แตะเซลล์ปกติเลย เราเอานวัตกรรมของเราไปให้ผู้ป่วยมะเร็งใช้ แล้วก็พบว่าดีขึ้นที่ประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือว่าคนเหล่านี้เมื่อสุขภาพก็ดีขึ้น ผิวพรรณเขาก็ดีขึ้น แล้วก็ดูไม่มีร่องรอยของการเคยเป็นมะเร็งมาก่อน มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้ผมตั้งสมมติฐาน ว่ามันต้องไปทำอะไรกับโครโมโซมในร่างกายของเรานะซึ่งก็คือเทโลเมียร์นั่นเอง
ในปีค.ศ. 2009 นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน 3 คน ได้รับรางวัลโนเบลทางด้านการแพทย์ จากการค้นพบเรื่องเทโลเมียร์ที่เป็นนกลไกคอยปกป้องโครโมโซม และเอนไซม์เทโลมีเรสที่ช่วยซ่อมแซมเทโลเมียร์ได้ เทโลเมียร์คือส่วนปลายสุดของโครโมโซม บางครั้งถูกเรียกว่าหมวกโครโมโซม มีไว้สำหรับปกป้องโครโมโซมและ DNA ไม่ให้ถูกทำลาย นักวิทยาศาสตร์พบว่าเด็กแรกเกิดจะมีเทโลเมียร์ยาวที่สุด และจะค่อยๆหดสั้นลงตามอายุที่มากขึ้น จนถึงวัยชรา เมื่อเทโลเมียร์สั้นจนถึงที่สุดแล้ว มนุษย์คนนั้นก็จะหมดอายุขัยไป โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราประกอบด้วยเซลล์ต่างๆรวมกันนับล้านล้านเซลล์ ซึ่งแต่ละเซลล์จะมีการแบ่งตัวเมื่อร่างกายมีการเจริญเติบโตขึ้น และทุกๆครั้งที่แบ่งเซลล์นี้เอง เทโลเมียร์ที่ปลายโครโมโซมก็จะหดสั้นลงเรื่อยๆ ผลการวิจัยพบว่าเทโลเมียร์ของคนจะหดสั้นลงเฉลี่ยประมาณปีละ 70 เบสแพร์ บวกลบมากน้อยตามพฤติกรรมการใช้ชีวิตของแต่ละคน นอกจากการหดสั้นลงของเทโลเมียร์จะบ่งบอกถึงความแก่ที่กำลังมาเยือนแล้ว ยังเป็นเครื่องเตือนให้รู้ถึงความเจ็บป่วยได้ด้วย โดยเฉพาะการป่วยจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของคนคนนั้น เช่น โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคอ้วนลงพุง โรคตับแข็ง โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง
การเจริญเติบโตมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเราต้องมีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวเทโลเมียร์เนี่ยมันจะสั้นลงเรื่อยๆการสั้นลงไปเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ขบวนการแก่ถ้าใครสั้นเร็วก็จะแก่เร็ว แล้วก็จะมีโอกาสที่จะเกิดโรคเสื่อมถอยทั้งหลายที่เป็นไปตามอายุที่เราเรียกว่าเป็นพวกโรค NCD เนี่ยสาเหตุหลักๆมาจากการสั้นลงของเทโลเมียร์ด้วยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นคนอ้วนเซลล์จะมีการแบ่งตัวเยอะมากเลยใช่ไหมคะเยอะตลอดเวลาเลยเท่าที่อาจารย์ศึกษาทำวิจัยมาเนี่ยเทโลเมียร์จะสั้นกว่าคนที่มีภาวะน้ำหนักปกติแล้วคนอ้วนเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีโรคแทรกทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะทั้งเบาหวานทั้งความดันไขมันสูงอันนี้ก็มีงานวิจัยสนับสนุนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากภาวะที่มีเทโลเมียร์สั้นลงเพราะฉะนั้นตัวเทโลเมียร์เนี้ยจะเป็นตัวที่บ่งบอก สุขภาพเราได้ในอนาคตด้วย
เทโลเมียร์ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ที่สนใจในศาสตร์ด้านการชะลอวัย และการมีอายุยืนยาว ซึ่งรวมถึงบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน หรือ APCO ก็เช่นกัน ที่ได้ต่อยอดนวัตกรรม สูตรเพื่อการย้อนวัยชะลอวัยขึ้นในนาม วัฒนชีวา ซึ่งนอกจากจะทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นแบบพิสูจน์ได้แล้ว ยังเป็นสูตรแรกและสูตรเดียวในโลกที่ช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตทำให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของมนุษย์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กันไปด้วย
ปรากฏการณ์ที่เราเห็นจากผู้ป่วยมะเร็งก็ดีผู้ติดเชื้อ HIV ที่ทำเราให้เขาหายจาก HIV แล้วมันก็เลยทำให้สงสัยว่ามันมีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์เกิดขึ้นจึงได้ตั้งสมมติฐานนี้แล้วก็พิสูจน์ เราก็เอาอาสาสมัครซึ่งสุขภาพชีวิตปกตินะครับ10 รายนะฮะ แล้วก็ให้ใช้นวัตกรรมของเราที่กระตุ้น killer T cell เนี่ยเราก็วัดเทโลเมียร์เขาก่อนที่จะใช้ แล้วก็หลังใช้8 สัปดาห์ด้วยกัน ต้องบอกว่าดีใจเชิงตกใจ เทโลเมียร์มันยาวขึ้นเฉลี่ยในกลุ่มนี้408 base pair โอ้โหซึ่งเทียบเท่ากับมีการย้อนวัยถึง 5.8 ปีอะไรกันเนี่ยทำได้ถึงขนาดนั้นเชียวเลยดีใจมากๆแล้วก็บอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราหยุดไม่ได้แล้วเราควรจะต้องมี การใช้นวัตกรรมนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุนะครับ
ขณะที่เทโลเมียร์ในเซลล์ปกติยาวขึ้น ช่วยชะลอวัย ชะลอความเสื่อมของร่างกาย แต่ก็ส่งผลกับเซลล์ที่ผิดปกติ เช่นเซลล์มะเร็งให้แข็งแรงขึ้น เสื่อมสลายช้าลงด้วยเช่นกัน จึงทำให้เกิดข้อกังวลอยู่ไม่ใช่น้อย
ความกังวลอันหนึ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ย้อนวัยสร้างเทโลเมียร์เนี่ย คือถ้าเราไปต่อความยาวเทโลเมียร์ของเซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็งอาจจะกลายเป็นเซลล์อมตะแล้วเมื่อนั้นจะสร้างปัญหาเลยและนี่จริงๆคือสิ่งที่ทุกคนกลัวแล้วก็มีคดีเกิดขึ้นแล้วในบางผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็พัฒนาสูตรเพื่อจะกระตุ้นเทโลเมียร์จากสูตรที่เราใช้ รักษามะเร็งที่สร้าง killer T cell นี่แหละในอาสาสมัคร ทุกคนก็มีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์เกิดขึ้น และเมื่อวัดเข้าไปถึง killer T cell จำนวนเซลล์ทีพิฆาตเนี่ยคือทุกคนมีจำนวน killer T cell เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นก็เป็นสูตรเดียวในโลกนะ ที่ซ่อมสร้างเทโลเมียร์โดยป้องกันมะเร็งด้วย
ของเราเป็นเหมือนว่ามีอะไรเนาะ double action ไหม twin action ควบคู่ไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าของเรามันจะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อมะเร็งได้
ก็ทำให้เรามั่นใจว่าอันนี้แหละคือนวัตกรรมที่ซ่อมสร้างเทโลเมียร์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก
หลังจากใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา 8 อาทิตย์นะคะ ไปวัดความยาวเทโลเมียร์เนี่ยเพิ่มขึ้น ประมาณ 600 base pair ค่ะ ดิฉันสาวขึ้น 8 ปีเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยระดับความดันโลหิต แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นค่ะ
เทโลเมียร์ผมยาวขึ้น 580 base pair ผมหนุ่มขึ้นอีก 8 ปี เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 111 เซลล์ น้ำตาลลดจาก 118 เหลือ 103 อยู่ในเกณฑ์ใกล้เกณฑ์ปกติ ที่สำคัญไตผมดีขึ้นครับ
ย้อนวัยไปถึง 23 ปี รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ สดใสมากขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะ เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 11% ค่ะ ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง และเชื้อไวรัสต่างๆ
มันจะทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นโอ้มันจะย้อนวัยได้นะย้อนวัยไปกี่ base pair อะไรเงี้ยนะมันนับเป็นอายุได้แต่สำหรับตัวผมผมไม่วัดผมจะเชื่อผลเชิงประจักษ์มากกว่าผมที่บางเนี่ยนะมันควรจะขึ้นนะถ้าผมย้อนวัยได้จริงๆนะไอ้ผมที่มันเคยเส้นเล็กๆรู้สึกว่าผมมันฟูขึ้นมาไอ้ด้านหลังผมไม่ได้สังเกตมันหรอกแต่ภรรยาผมเข้ามาดู เขาบอกเอ้าเฮ้ยพี่ทำไมผมเยอะล่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก็ถ่ายรูปด้านหลังมันรู้สึกมันเยอะจริงๆนะ ปรากฏว่ามันดีขึ้นโดยผมเองผมรู้สึกได้ยังไม่ปักใจนะแต่พอมันดีขึ้นแล้วมันดีมาตลอดมันหมายถึงพลังชีวิตเมื่อสุขภาพดีเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าให้มองโลกอย่างแจ่มใส นะฮะมองโลกมีสีสัน
ด้วยประสิทธิภาพอันน่าอัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวัฒนชีวา ซึ่งนับเป็นมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพที่สมดุลและการย้อนวัยได้ระดับโครโมโซม